รถรับซ่อมกุญแจก็มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถกุญแจบ้านกุญแจเรือน มาแล้วครับพี่น้องครับรับซ่อมกุญแจนะครับ ไปไม่รอดจอดไปถึงเอื้อเอาของเขานะครับรถรับซ่อมกุญแจมาแล้วครับ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมเลยพี่น้องเด้อ แลกกะแลกขายกะขาย มาแล้วครับรถรับซ่อมกุญแจก็มาแล้วครับ หน่วยบริการติดตั้งรางน้ำรองน้ำฝนมาแล้วครับ
จอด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  รถโฆษณา
พริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาแล้วครับ
มันหลายอย่างหลายเนี่ยพนะ
แลกกะแลกขายกะขาย
คือยังได้ยินว่าแก่แก่บางที่แรกหัน
ไม่ยังแก่แก่โอ้ยผมรับส่งกุญแจครับ
รับชมลูกกุญแจ
ครับ
ว้าวแหม ว่าได้ขี่ได้ส่งคอยแล้วว่าเดาข้าวเดียว พอดีพอดีให้ถามเนี่ยต่อครับ
ครับ
เป็นสร้างสองกุญแจ
แม่นครับ
ผมมาจะเหิงครับ
สอบมาสามสิบปีครับ
สามสิบปี
ครับ
ป้าดมันเป็นตอนต้นแต่ว่าสร้างไงแต่ตอนนี้อายุจักปีแล้วครับ
สามสิบครับ
สอมสามสิบตอนอายุสามสิบมันก็หมอนจะเห็ดกันนะ
บ่แมนแล้วสอมมาแต่แต่ในท้องแม่
เออ
นี่ละสร้างดี
แม่นครับ
พอดีละครับซอยเดี๋ยวผมเนี่ย
เรียกเขาไปสีดิครับ
บอ บ่แมนกุญแจเล่าเด้
แก่ยังครับ
อย่ามาพี่ปวน นี่นี่เจ้าก็เห็นว่านี่ลองมาเบิ่งดู ซอยผมเนี่ยเนี่ยผมลืมลูกมันเลยเฮียน
เจอนะสัง ก็ไปแล้ว
หาย นี่ตัวนี้
โอ้ย มันมาแม่นกุญแจลูกกุญแจแม่นี่ว่ากุญแจลูกคนมาไขออก
ว่าแล้วส่งกุญแจนะครับผมสอบมามัดครับว่าจะเป็นกุญแจรถกุญแจบ้านกุญแจเหล้ากุญแจเลี้ยกุญแจลูกสีแต่ว่ากุญแจหญิงไม่เคยสอบครับ
โอ้ มันมีดอกเดียวกันละหายเนี่ยผู้ใดมานั่นนั่นไม่ได้พวงแม่มแท้
เนี่ยผมครับ
ผู้ใด
พี่เตยครับพี่พุ้ยครับ
พี่เตยกับพี่ปุ้ย
ครับ
ป้าดที่เมียจังหวัดสองคนสร้างไงซอยเหลียผมเนี่ยนี่เขาติขี่เต้เก่งได้พอ กุญแจหาไม่ที่ซอยเนี่ย เห็นจังไหน เอา อย่าเป่าให้อย่าเป่าเบ๋มันเดียวออกใส่ส่งข่อยยากแท้เด้ อวดเอาเดี๋ยวมันติดความให้บ้างจะกัน ทำอะไร
สอนกุญแจครับ
โอ้ยเอาลูกมันเนี่ยเขาไม่ได้ตี เอาลูกมาไข่ลูกมาไข่ลูกก็มีตีลูกพี่
เฉียวขวดมาตีหีกับพังพอแล้ว
ว้า มันบ่แม่นแนวหญิง ลูกมันเนี่ยแม่บ่มีตีลูกแม่
เอาขึ้นโต๊ะนะครับ
ว่าเอาขึ้นเตียงเอาขึ้นเสียงเร็ว เออขึ้นนั่งก่อนเร็วๆขึ้นนั่งเร็วๆโอ้เดานะปวงนะเออยกขาขึ้น เออขางขึ้นอ่ะเบิ่งให้เนี่ยสางเอา
มันคือสิออกลูกแท้
มันคือเบิ่งผักที่จะป่วยจะออกลูกดิ เป็นยังไงสาง เฮ็ดจังไหนก็เฮ็ดเด้อ
ขอความร่วมมือนะครับ
เฮ็ดหยังครับ
เอาผมขึ้นนะครับ
ขึ้นไปใส่ครับ
ขึ้นนี่แหละครับ
ไป เป็นอะไรไปตะวักว่าสาง เอามาเบิ่งไก่แท้